เตือนภัยเลยนะจะคุณผู้หญิงจะคุณผู้ชายบางทีเราขับรถไปจอดที่ห้างเราคิดว่าที่ห้างมีรปภ.มีกล้องวงจรปิดแต่คนร้ายบางทีครับคุณผู้ชมครับก็อาศัยสังเกตจากอะไรรู้ไหมบางทีเรามาเดินห้างคนเดียวครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ก่อเหตุชิงทรัพย์ครับสุดท้ายแล้วตำรวจรวบได้นะฮะแต่ก่อนอื่นเราไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนครับ
ค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะทางฝั่งของผู้เสียหายฮะเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับผมไปจอดรถที่ชั้น 4 ภายในห้างแห่งหนึ่งที่ย่านพระราม 2 ปรากฏครับคุณผู้ชมผู้ก่อเหตุวิ่งมาแบบนี้เลยใช้มีดแทงที่แขนของผู้หญิงฮะนี่ขนาดมีกล้องวงจรปิดนะแล้วรู้ทั้งรู้ว่าห้างนี้เนี่ยเป็นห้างดังแล้วมีกล้องรปภ.อาจจะมาเจอแต่ผู้ก่อเหตุไม่ฮะคุณผู้ชมใช้มีดแทงที่แขนของผู้หญิงเลยแล้วชิงทรัพย์ไปถามว่าได้อะไรไปคุณผู้ชมได้เศษเหรียญไป100 กว่าบาทพร้อมบัตรเครดิตครับ
โอ้โฮ
สุดท้ายคนก่อเหตุแทงเสร็จได้เงินไปแม้ว่าจะไม่กี่ร้อยกับบัตรเครดิตแล้วก็หลบหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับทางผู้เสียหายเองเขาก็เลยมีการแจ้งนะครับโพสต์บนโซเชียลเพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์นะก็อย่างที่บอกฮะคุณผู้ชมจอดรถในห้างบางทีเราคิดว่ามีรปภ.มีกล้องวงจรปิดเป็นห้างดัง บางทีมันอาจจะมีโอกาสเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะฮะโดยทางฝั่งของผู้เสียหายเล่าว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะดักซุ่มอยู่แล้วฮะบริเวณลานจอดรถพอเธอเนี่ยมาถึงที่จอดรถคนร้ายเนี่ยใช้มีดฮะบุกเข้ามาแทงที่แขนเลยจนกระทั่งเธอบาดเจ็บก่อนจะชิงทรัพย์สินไปได้บางส่วนนะครับทีนี้แน่นอนครับคุณผู้ชมทางฝั่งของ
ค่ะ
ผู้ก่อเหตุเองคุณผู้ชมตำรวจสุดท้ายไปแกะรอยได้ฮะคุณผู้ชมฮะจากกล้องวงจรปิดไปตามรวบได้ครับชื่อว่านายนิกรอายุ 27 ปีครับไปจับได้ที่ห้องเช่าย่านบางขุนเทียนเนี่ยนะครับเจอของกลางด้วยฮะนี่เป็นมีดพับ1เล่มแล้วก็เสื้อผ้าที่ใช้ในการก่อเหตุตัวนายนิกรอ้างครับว่าที่ก่อเหตุเพราะอะไรรู้ไหมฮะทะเลาะกับเมีย
อืม
ก็เลยนั่งรถเมล์มาลงที่ห้างเนี่ยครับย่านพระราม 2มาเดินเล่นคลายเครียดแล้วเห็นผู้เสียหายเนี่ยคือผู้หญิงเนี่ยเดินออกมาจากฟิตเนสคนเดียว
ค่ะ
ก็เลยเดินตามไปถึงลานจอดรถแล้วก่อเหตุครับโดยอ้างว่าที่ก่อเหตุแทงผู้หญิงเขาเนี่ยแล้วก็ได้ทรัพย์สินไปบางส่วนเนี่ยมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบเพราะไม่มีเงินใช้จ่ายครับลองไปฟังเสียงของผู้ก่อเหตุครับ
อืม
แล้วทำไมไปทำกับคนฟิตเนสรู้ก็มีตังค์อ่ะ
ครับมัน
แล้วถึงขนาดต้องแทงเขาเลย
ไม่มันผมไม่ได้แทงจริงพี่คือตอนนั้นนะพี่ผมแค่จะแบบว่าจะ ทำท่าเฉยพี่แต่ว่า มันผมทำครั้งแรกไงพี่ผมก็เลยถูก
บอกว่าอะไรนะฮะเพิ่งทำครั้งแรกเลยพลั้งไปโดนแต่แน่นอนฮะทำครั้งแรกก็โดนครับคุณผู้ชมครับตำรวจคุมตัวนะครับส่งพนักงานสอบสวนสน.ท่าข้ามครับข้อหาก็คือชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีดนะครับและเราเริ่มที่ข่าวนี้เพราะว่าอยากจะเตือนภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ